สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม ช่องฉันขอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ประจำ เวลาประมาณสักช่วงประมาณสักสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ ก็เวลาที่ไทยก็จะประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม โดยประมาณนะครับ พบกันในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมา สรุป เรียกว่ามา มา มาวิเคราะห์ตลาด มากกว่านะครับ เพราะว่าต้นสัปดาห์ก็จะเป็นช่วงที่ เราจะมองว่า ภายในสัปดาห์นั้นๆนะครับ มีสกุลเงินไหนที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เราจะเลือกเทรดยังไงนะครับ จะเลือกเทรดในคู่เงินไหน เนาะ ว่า ว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ ก่อนก่อนจะไปวิเคราะห์ตลาดในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผม ให้ดูจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ผมมี ทิ้งทิ้งท้ายไว้ที่
การค้นหาอันดับแรก
ที่ที่คลิปนะครับ ที่คลิปของวันที่วันที่สิบแปดนะครับ สิบแปด เดือนแปด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็มีเปิดออเดอร์ไปสามออเดอร์นะครับ เปิดออเดอร์ไปสามออเดอร์เนาะ ก็จะมีในส่วนของ คู่ อ่า จี เจ นะครับ เอ็น ยู แล้วก็ ยู เจ นะครับ ก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับว่า ผมมีการเลือกคู่เงินนั้นๆยังไงนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ Diary Trade ของผมนะครับ ว่าผมมีการบันทึกการเทรดของผมว่าในแต่ละวันเรามีแนวคิดยังไงนะครับ ก็จะเอามาแบ่งปันมาแชร์มุมมองของผมให้ดู โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้เทคนิค สำหรับคนที่มาใหม่หรือเพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเป็นการใช้ตัว ตาราง Excel นะครับ มาใช้มาทำเป็นตัวแดชบอร์ด ซึ่งในส่วนของแดชบอร์ดนี้ผม ทำขึ้นมาเองนะครับทำขึ้นมาเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ตัวโปรแกรมที่เรียกว่า อาร์ ที ดี นะครับ อาร์ ที ดี เป็น เป็นตัวที่จะส่งข้อมูลแบบจาก Database นะครับ จาก Database แบบ Real Time เนี่ย ส่งไปที่ตัว Excel นะครับ แล้วก็เอามาวิเคราะห์เนาะ ใครที่สนใจที่หรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัว Excel เนี่ย สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัว Excel อาร์ ที ดี นะครับ Excel อาร์ ที ดี ตัวนี้นะครับ ก็ โดยในโบรกเกอร์ที่ไทยเนี่ย ตอนนี้ที่ผมเห็นก็จะมีอยู่สองโบรกนะครับ ก็จะมีอยู่สองโบรกก็คือ ไอ ซี ICmarket นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ HFM นะครับ HFM ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ โดยถ้าใครที่ติดตามช่องของผมอยู่ก็ผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ถ้าเข้าไปดูใน description ผมก็จะทิ้งลิงก์ เนาะไว้ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำโบรกเกอร์ HFM สำหรับ RTD นะครับ RTD ตัว XM สำหรับ เอ็ม ที โฟร์ ก็สามารถเข้าไปสมัครแล้วก็ดาวน์โหลดกันได้ นะครับ หรือว่าใครติดปัญหาสงสัยยังไงดาวน์โหลดไม่ได้ยังไงก็สามารถแอดไลน์กันมาได้นะครับ ที่ ที่ แอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็หรือจะคลิกจากลิงก์นี้ก็ได้นะครับ อยู่ใน description นะครับผมผมจะแนบไว้ใน description อยู่ละ เนาะก็ เดี๋ยวมาสรุปนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วที่ผมเปิดไปนะสามคู่ ก็เปิดต้นสัปดาห์นี้มานะครับ อย่างที่ผมบอกสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีตระกูล U กับตระกูล J ที่มันค่อนข้างน่าสนใจ นะครับ ซึ่งผมก็ได้เปิดตัว จี บี พี เจ พี วาย กับ ยู เจ ไปนะครับ แล้วก็มีติด เอ็น ยู มาตัวหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ ถือว่าอาจจะโชคเข้าข้างนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเทคนิคที่เราใช้ เพราะว่ามันก็เพิ่งเป็นการเก็บสถิติเนาะก็ ตัวสำหรับตัว จี เจ เนี่ยก็ใกล้จะถึง ที พี ละนะครับ เหลืออีกประมาณสัก ประมาณสักสามร้อย สามร้อยจุดนะครับ สามร้อย จุดก็จะถึง ที พี นะครับ ส่วน ยู เจ นะครับ ยู เจ เดี๋ยวดูดู ยู เจ นะครับ ยู เจ ก็ใกล้จะถึง นะครับ ยู เจ ก็ประมาณอีกสักหกร้อยนะครับ ดูว่าอาทิตย์นี้จะถึงไหม นะครับ แล้วก็ส่วน เอ็น ยู นะครับ เอ็น ยู เอ็น ยู ก็นะครับ ก็ไหลลงมาละนะครับ ก็แท่งของ เอส สี่ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มต่ำกว่าราคาเปิดละ ต่ำกว่าราคาเปิดของสัปดาห์แล้วนะครับ ก็รอลุ้นว่าจะลงแรงหรือไม่แรง นะครับ เพราะเราเปิดตั้งแต่วันนี้ละนะครับ ก็ ค่อยๆบวกมานะครับ เนาะ ก็ส่วนตัวโปรแกรมตัวแดชบอร์ดตัวนี้นะครับ วิธีใช้เนี่ย อ่าซึ่งจริงๆมันก็มีวิธีใช้เบื้องต้นนะผมก็มี อัปเดต อ่ามีบันทึกไว้ก่อนหน้านี้ละวิธีใช้นะครับ ส่วนตัวใหม่ที่ผมมีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มตารางอะไรต่างๆเนี่ย อ่าผมยังไม่ได้อธิบายเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาก็เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าการใช้งานแบบเต็มรูปแบบเนี่ยซึ่งมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานในการอธิบายเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ นะครับว่าเราจะมองตารางยังไงนะครับ ก่อนที่ผมจะให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็อาจจะแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าการดาวน์โหลดโปรแกรมเนี่ยผมอาจจะ มีเงื่อนไขนะครับ การดาวน์โหลดให้ฟรีแบบมีเงื่อนไขนะครับ ก็อาจจะเป็นการต่อ ไอ บี หรือสนับสนุนที่ลิงก์ของผมอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะ ก็ต้องเรียนไว้ก่อนเลยว่าวิธีการเทรดในรูปแบบนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับไม่ได้เหมาะกับทุกคนก็อยู่ที่ว่า ใครสนสนใจก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็ คอยสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเค เนาะหลังจากที่เราสรุปภาพรวมของสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วนะครับคู่เงินที่เราเปิด เรามาดูในส่วนของวันนี้นะครับวันนี้เนี่ย มันก็เป็นช่วงค่ำละ นะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดดูตารางข่าวเนาะ ก็ที่ผมดูเนี่ย วันนี้ volume ก็อย่างที่เห็นนะครับ volume อย่างที่เห็นเลย ก็ คนสนใจเล่น สกุลเงิน เจ พี วาย ค่อนข้าง เยอะนะครับ เยอะในฝั่งไหนคือต้องการปล่อยของนะครับต้องการปล่อยของ J นะครับต้องการขายของ J ละตระกูลเยนเนี่ยเราต้องการขายนะครับแต่ว่า เรามาดูอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้มันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ในส่วนของฝั่งที่ คน คนไม่สนใจเนี่ยอ่ะ ก็จะเป็นตระกูล U นะครับสกุล U ก็คู่ที่น่าติดตามนะก็จะเป็น ยู เจ เนาะ ก็รอรอให้แรงซื้อ นะครับแรงซื้อของสกุล U เนี่ยขึ้นมาก่อนแล้วก็ J เนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ละก็จะมี ที่เราดูที่เราเห็นเลยเนี่ยมีสกุล J เนี่ยมี ซี เอฟ นะครับ step แรกเราเราดู volume ละนะครับที่ที่เราต้องการที่จะเทรดละเราเห็นแล้วว่ามีตระกูล J กับตระกูล U นะครับ ก็มาไล่ดูในตัวของมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะมี ยู เจ นะครับ จี เจ อี เจ ซี เอช เอฟ เจ พี วาย แล้วก็ สกุล U ก็จะมี ตัวของ เอ ยู นะครับ เอ ยู แล้วก็มี เอ็น ยู นะครับ U ยู เจ นี่ซ้ำเนาะ คราวนี้เราเรามีคู่เงินในใจเราแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะมี ตัว เอ ยู นะครับ เอ ยู สำหรับ เดี๋ยวก่อนนะ เอ ยู ถ้าเป็น เอ ยู นะครับ เราเห็นว่า U เนี่ยมันเป็นแรงแรงขายค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นฝั่งที่เราจะเล่นก็คือ เราจะ ขายสกุล เอ ยู อ่ะ เอ ยู มันขายแสดงว่าฝั่ง เอ ยู เนี่ยเราจะเล่นฝั่ง buy นะครับ เอ ยู เราจะเล่นฝั่ง buy เนาะไล่ทีละตัวนะครับ เอ ยู จะเล่นฝั่ง buy นะครับ เอ ยู จะเล่นฝั่ง buy ผมก็จะเอามาใส่ในแดชบอร์ด นะครับ เอ ยู ของผมผมเอาเคลียร์ของสัปดาห์ก่อน ออกไปนะครับ ก็เป็นของสัปดาห์นี้แล้วนะครับ จี เจ ตอนนี้ขึ้นเริ่มขึ้น warning นะฮะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะลงมาพักตัวนะครับ พักตัวแล้วก็อาจจะไปต่อนะครับ เพราะว่ามันเข้าในโซนที่ แรงซื้อค่อนข้างผิดปกติจาก สิบห้า วันก่อนหน้านะครับ มีแรงซื้อเข้ามา ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว warning ตัวนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนเกี่ยวกับ แรงนะครับ แรงที่เข้ามาเนาะ โอเค เมื่อกี้ผม เอ ยู นะครับ ผมขอใส่ เอ ยู ไปก่อน นะครับ เอ ยู ผมมองเป็น buy ก็รอแค่ สัญญาณที่มัน confirm ของ House Age มา confirm นะครับ ก็ อาจจะ สามารถ follow ได้เลยนะครับ สามารถ follow ตามได้เลย ส่วนสกุลเงินอื่น ซี เอช เอฟ เจ พี วาย นะครับ ซี เอช เอฟ เจ พี วาย อ่า ซี เอช เอฟ เจ พี วาย เนี่ย เจ พี วาย เรามองเป็น ฝั่งขายนะครับ ก็จะเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นก็ เป็นฝั่ง buy นะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าจริงๆมันขึ้นแรงมากนะครับ เป็นอันดับหนึ่งเลย ซี เอฟ เจ พี วาย เนาะ ก็เดี๋ยวรอจังหวะมันมันย่อนะครับ รอจังหวะมาย่อแล้วเราค่อยตาม ก็รอสัญญาณ House Age นะครับ รอสัญญาณจาก House Age แค่นั้นเอง นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเป็น อี เจ นะครับ อี เจ ก็วันนี้ก็น่าจะแรงเหมือนกันนะครับ อี เจ ถามว่า อี เจ ตอนนี้ อ่า อี เจ มันไม่น่าสนใจเพราะว่า มันติด มันติด volume ที่มันเป็น คนค่อนข้างสนใจด้วยกันนะครับ ติดหนึ่งในสามเนี่ย ผมขอมองข้ามไปก่อนแล้วเนาะ ตัว อี เจ นะครับ ตัวต่อไป จี เจ นะครับ อ่า จี เจ นี่ ก็ ตรงๆเลยนะฮะ จี เจ เนี่ย ตระกูล J Sell G เป็น buy นะครับ ก็เอามาใส่ใน list ก็คือเป็น แต่จริงๆ อันเนี้ยผมผมเปิดไปแล้วเนาะ จี เจ มัน ติดออเดอร์อยู่ก็อาจจะรอจังหวะซ้ำนะครับ รอจังหวะซ้ำที่ ที่มันย่อลงมานะครับ ก็อาจจะพอตามได้อยู่นะครับ คือพอมันติดออเดอร์เนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาดูวันอังคารต่อก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ว่า เราจะ มันยังน่าสนใจอยู่ไหมคู่เงินที่เรา list รายการมานะครับ จี เจ ผ่านไปตัวหนึ่งก็คือ เอ็น ยู นะครับ เอ็น ยู แล้วก็ ยู เจ เนาะ เอ็น ยู เอ็น ยู U เป็น sell N เป็น buy นะครับ ก็ตรงตัวเลยนะครับ เป็นฝั่งขา buy รอจังหวะย่อนะครับ รอจังหวะย่อ เอ็น ยู เอ็น ยู นะครับ เอ็น ยู เนาะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายก็จะเป็น ยู เจ นะครับ ยู เจ ยู เจ มันยัง ทิศทางมันยังไม่ชัดเจนเนาะ แต่เราก็ คงต้องมอง มอง buy นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันอยู่ฝั่ง sell ของ เจ พี วาย เนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ U มันก็อยู่ฝั่ง sell นะ ผมขอวางไว้ที่ ฝั่ง buy ก่อนเนาะ ยู เจ นะครับ ก็จริงๆก็ยังไม่น่าเทรดนะครับ ยังไม่น่าเทรด ก็ ตัวระบบเนี่ยมันต้องมาคอยดูแล้วก็คอยสังเกตอยู่ทุกๆวันนะครับ ว่า มันมีตัวไหนที่มันน่าเทรดนะครับ มันมีตัวไหนน่าเทรด คอยสังเกตแรกๆก็คือเราคอยสังเกตตัวตัว volume ตัวนี้นะฮะ ตัว volume ตัว volume ของ day ของ weekly แล้วก็ตัว volume ที่มันเข้ามาว่าเป็น คนสนใจเล่นฝั่งไหนเยอะฝั่งไหนน้อยกว่ากันนะครับ แล้วก็มีหลายๆตัววันนี้มันเริ่มเข้าโซนที่เป็น overbought นะครับเนี่ยพวกตระกูล J เนี่ยเริ่มเข้า overbought นะครับ ก็ราคามันอาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับ ซึ่งราคามันก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาเนี่ยก็ก็ต้องคอยระวัง เอ็น ยู ก็เช่นกันก็เป็น oversold ก็ขึ้นมาละใน time frame week ก็ต้องคอยระวังนะครับพวกนี้ ก็ วันนี้ไม่มีสัญญาณ House Edge ขึ้นมาเลยนะครับ House Edge ไม่มีขึ้นมา มีเมื่อกี้เห็นของ เอ แคท นะครับขึ้นมา แป๊บๆแล้วก็หายไปนะครับ ก็ยังไม่ค่อยน่าเทรดเท่าไหร่ นะครับ ก็ถือว่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ที่คู่เงินที่มี list เข้าไปในรายการก็จะมีอยู่ ห้า คู่นะครับ เอ ยู ซี เอช เอฟ เจ พี วาย เจ บี พี เจ พี วาย เอ็น แซด ยู แล้วก็ ยู เจ นะครับ มีมีห้า ห้าตัว นะครับ ก็ ลองจับตาดูนะครับสำหรับ ห้าคู่เงินนี้นะครับ ก็สำหรับใครมีเทคนิคที่จะเข้าเนี่ย ผมยังมองเป็นฝั่ง buy นะครับ แต่ของผมเนี่ยก็จะมีเครื่องมือของผมเนาะสำหรับที่มันจะคอย confirm ว่า เราสามารถเปิด sell หรือเปิด buy ได้หรือยังนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า นาทีละ สี่สิบห้า นาที ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็มาเห็นตัวหน้าตา dashboard แล้วก็สนใจการเทรด การใช้ตัว dashboard จาก Excel นะครับ รูปร่างประมาณนี้นะครับ ก็คอยติดตาม คอยกดติดตามไว้นะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเข้ามารับไอเดียใหม่ๆ เข้ามารับเทคนิคการเทรดใหม่ๆ โดยการใช้ตัวแดชบอร์ดนะครับ โดยการใช้ตัวแดชบอร์ดของของผมเนี่ยก็จะทำเป็น Daily Trade ประมาณนี้นะครับ ถ้าวันไหนไม่ไม่ได้ ติดธุระอะไรเยอะนะครับ หรือว่ามีเหตุด่วนจำเป็นจริงๆเนี่ยก็จะพยายามมามาบันทึกการเทรดของตัวเอง แล้วก็แชร์มุมมองของตัวเองให้ทุกคนได้ ได้ได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็นำนำไปใช้นะครับ เนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ลองมาหลายๆระบบก็ พยายามหามาหลายเครื่องมือนะครับ สุดท้ายก็เอาตามที่เราถนัดนะครับ บางอย่างเรา เราไม่ถนัด มันก็ จะตามใน YouTube หรือว่าเรียนรู้จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยก็ จริงๆเราสามารถลองได้ครับ ของพวกนั้นเราสามารถลองได้ นะครับ ลองให้รู้ว่าเราเราชอบแบบนั้นไหม หรือว่าเราชอบสไตล์การเทรดแบบไหน ซึ่ง ซึ่งผมก็จริงๆส่วนตัวเนี่ยก็ชอบเขียนพวกโปรแกรมที่มันผ่าน Excel อยู่ละ พวกเขียน เงื่อนไขต่างๆผ่าน Excel เนาะ ส่วนตัวถนัด แล้วก็ชอบมองการวิเคราะห์แบบนี้นะครับ แล้วก็พอเราเอามาใช้เนี่ย ระบบของเราเอามาใช้แล้วก็มัน เทคนิคมันมันค่อนข้างใช้ได้จริงเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นแค่ แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าผมก็เริ่มเทรดมาได้ประมาณ ประมาณว่าไอ้ตัวระบบเนี่ยผมลองทำแล้วก็ลองใช้เนี่ยมาประมาณเดือนหนึ่งละ มันก็ เหมือนกับมันก็ทำให้เรา มีมีกำไรนะครับ แล้วก็มีมีมีรายรับจากช่องทางอื่นนะครับว่าผมก็เป็นพนักงานประจำนะครับ ก็มีรายรับช่องทางอื่นนะครับ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องเรื่องของ money management นะครับ money management ก็ ทุกคนก็อันนี้สามารถศึกษาข้อมูลได้ในในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว นะครับ โอเค งั้น วันนี้ก็ขอแชร์มุมมองไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ค่อนข้าง นอกเรื่องไปเยอะนะครับ นอกเรื่องไปเยอะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับช่องฉันขอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่ชอบสไตล์การเทรดประมาณนี้ แล้วก็คอยติดตามไว้ว่าเดี๋ยวผมจะมาแจกโปรแกรมวันไหน หรือว่าจะให้เอาโปรแกรมมาให้ใช้วันไหน นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยผม อยากแนะนำนะครับ อยากแนะนำจริงก็คือถ้าใครสนใจการเทรดประมาณนี้ แล้วก็อยาก อยากใช้ Excel ในการวิเคราะห์หรือเขียนเงื่อนไข หรือว่าใครที่มีความรู้ทางด้าน Excel อยู่แล้วเนี่ย เอาไปเอาไปใช้เนี่ยผมแนะนำนะครับ ก็ฝากสนับสนุนนะครับ ก็กดเข้าไปใน ลิงก์ด้านข้างใต้ description นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัว อาร์ ที ดี ไว้ใช้อยู่ก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดกันได้ เนาะก็ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ใน คลิปต่อๆไปครับ วันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ